ที่เปลี่ยนงานบ่อยแบบนี้แปลว่าเราไม่ทนงานหรือเปล่าคะ ใครหลาย ๆ คนมักจะเจอคำนี้อยู่เป็นประจำค่ะ เวลาไปสัมภาษณ์งานที่ไหน HR บางที่ก็จะมีคำถามพวกนี้ด้วยนะคะ ถ้าในประวัติการทำงานของเราทำงานยังไม่ถึงปี หรือว่าเปลี่ยนใหม่หลายที่ ซึ่งไม่แปลกเลยค่ะที่เขาจะถาม วันนี้เอก็เลยมาขอเล่าในมุมมองของเอนะคะสำหรับใครที่เปลี่ยนงานบ่อยมาฟังทางนี้เลยค่ะ อย่างแรกเออยากจะทำความเข้าใจกับทุกคนก่อนนะคะ ว่าวิถีชีวิตและมุมมองการใช้ชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ความอดทนก็เช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเอาความรู้สึกเราไปตัดสินใครนะคะ อย่างแรกเลยถ้าสมมุติว่าเราทำงาน 1 ปีเนี่ยย้ายงานประมาณ 2-3 ครั้ง เรียกได้ว่าบ่อยเลยละค่ะ แต่ถามว่าแปลกไหม ไม่แปลกค่ะ ไม่แปลกเพราะอะไร เพราะแสดงว่าเรายังไม่เจองานที่ใช่ แสดงว่าเราก็ต้องเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ เพราะว่าย้ายงานได้ 3-4 ครั้ง เพราะต้องบอกตรงๆว่าโดยส่วนใหญ่ตอนนี้นะคะ งานค่อนข้างหายาก แต่ถ้าเราได้งานแสดงว่าเราต้องเป็นคนมีความสามารถโดดเด่น เป็นคนมีความน่าสนใจ อาจจะมีความสามารถอย่างอื่นที่บริษัททั้งหลายหรือโรงงานทั้งหลายเล็งเห็น ว่าถ้ารับเราไปจะต้องมีประโยชน์ต่อบริษัทมากแน่ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้คิดในแง่เดียวนะคะ บางคนโทษตัวเอง บางคนโดนที่บ้านดุ หรือแม้แต่คนใกล้ตัว ชอบว่าชอบด่าเราว่าทำไมไม่ทนงาน ทำไมไม่อดทนทำสักหน่อยล่ะ งานก็ดีนะ ลาออกทำไม แค่นี้อดทนไม่ได้จะไปทำอะไรกิน ประโยคยอดฮิตเลยค่ะ แต่เอาจริงๆสำหรับเอไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ กับการย้ายงาน ไม่ว่าใครจะย้ายกี่รอบก็ตาม เพราะว่าเอเข้าใจว่าเขาเก่งมากๆ เขาถึงย้ายได้ และที่สำคัญเป็นคนที่ move on ไวมาก เพราะโดยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ชอบอยู่ใน safe zone ของตัวเอง ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ แต่สำหรับคนที่เปลี่ยนงานได้บ่อย เขาสามารถปรับตัวให้เข้ากับองค์กรและสภาพแวดล้อมงานใหม่ๆได้ บอกเลยว่าทึ่งในความสามารถตรงนี้มากค่ะ อย่างที่บอกเอเป็นคนที่ชอบ safe zone ชอบอยู่ในที่ที่รู้สึกว่าปลอดภัย ไม่ชอบย้ายงานหรือย้ายที่อยู่บ่อยๆ แต่ก็นั่นแหละค่ะ เราหลีกเลี่ยงมันไม่ได้ สักวันหนึ่งมันก็ต้องเกิดขึ้น เราก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงขึ้น เพราะชีวิตของเราจะต้องพัฒนาและก้าวต่อไปนะคะ ดังนั้นเอขอตอบในมุมมองของคนทั่วไป ว่าการย้ายงานบ่อย หรือเห็นเพื่อนๆย้ายงานบ่อย เป็นเรื่องปกติมากเลยค่ะ ถ้าเราไม่ชอบเราก็แค่ย้าย และการที่ย้ายได้ไม่ใช่ง่าย ๆเลยนะคะ ส่วนคนที่คิดว่าเขาย้ายงานบ่อย เพราะเขาไม่ทนงาน เขาไม่อดทน เออยากจะลองให้เปิดใจให้กว้างค่ะ ลองรับฟังความคิดเห็นและปัญหาที่เกิดขึ้น ว่าจริงๆแล้วมันเกิดปัญหาที่ตรงไหน แล้วก็ห้ามเอาตัวเองไปตัดสินเด็ดขาดนะคะ บางทีถ้าเราเปิดใจยอมรับฟังคนใกล้ตัว หรือว่าคนในครอบครัวของเรา อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นอีกนะคะ เหมือนครอบครัวของเอ แต่ก่อนชอบทะเลาะกันมาก โดยเฉพาะกับพ่อค่ะ ตอนยังเป็นวัยรุ่นทะเลาะกับพ่อถึงขั้นไม่ยอมนั่งกินข้าวร่วมกันเลยนะคะ ถ้าเอกินข้าวพ่อก็จะไม่นั่งด้วย หรือถ้าพ่อมากินข้าวเอก็จะไม่กินค่ะบอกเลยว่าเป็นปัญหาใหญ่ในครอบครัว
ค่ะ
รวมทั้งปัญหาพี่น้องด้วยค่ะ เอมีพี่สาวหนึ่งคน บอกเลยว่าหยุมหัวกันทุกวันเลยค่ะ แต่พอโตมาอะไรหลาย ๆ อย่างก็ได้พิสูจน์ว่าเรารักกันมากค่ะ พอโตมาแล้วก็ย้อนมองกลับไป บางทีก็รู้สึกเสียดายเวลานะคะ ถ้าวันนั้นเราเปิดใจคุยกัน เราเข้าใจกันมากขึ้น เวลาที่เสียไปเหล่านั้นก็จะกลายเป็นเวลาแห่งความสุขค่ะ อย่างที่เอบอกชีวิตนี้มันสั้นนะคะ
ค่ะ
อะไรมีความสุขก็รีบทำ อะไรที่คิดอยากจะลงมือทำ ทำได้เลยค่ะโอกาสไม่ได้มีมาบ่อยๆ
ค่ะ
ถ้าได้มันมาแล้วลุยให้เต็มที่เลยค่ะ ลองสักตั้งให้สุดความสามารถของเรา แม้จะล้มเหลวหรือว่าประสบผลสำเร็จ เราจะไม่เสียใจภายหลังอย่างแน่นอนค่ะ ใช้ชีวิตให้อยู่กับปัจจุบัน ทำวันนี้ให้มีความสุขก็พอแล้วค่ะ